สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้พี่ก็จะมาทำทอดไก่นะครับทอดไก่ใส่น้ำปลานะครับทุกคนนะนี่ครับผมอุปกรณ์ก็จะมีนะครับผมง่ายๆเลยครับมี มีไก่นะครับผมซื้อมาจากโลตัสนะครับผมนะแล้วก็ มีน้ำปลานะครับผม แล้วก็มีผงชูรสนะครับ สุดท้ายก็เป็นรสดีนะครับผมนะปกติสองอันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่พี่จะใส่ให้นัวนะครับผมนะโอเคครับแล้วก็มีถ้วยนะครับผมนะโอเค เราก็จะมาทำกันเลยนะครับ เราทำแบบธรรมดาไม่ได้เลยต้องทำแบบสายหมอบ นี่ทำแบบนี้เลยครับจังหวะนี้ต้องอย่างนี้เลยนะครับผมนะเราก็จะมาทำเลยนะครับผม และอันดับแรกนะครับผมนะแล้วก็ใส่ไก่นะครับ โคตรชิวอ่ะอืม ใส่ชิวอะครับเอาไก่ใส่ลงไปในจานนะครับผม อย่างนี้เลยเห็นไหม สุดยอด ใส่ชิวอะแล้วก็ มือนี่พี่ล้างมาแล้วนะครับผมนะมือพี่ล้างมาแล้วนะครับผมนะแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ ทำดีๆโลกไม่จำทุกคนนอนทำสุดยอดเลยใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ จังหวะนี้ ใส่ลงไปพอ ใส่พอประมาณนะครับทุกคนนะเราต้องใส่พอประมาณนะครับแล้วก็ผงชูรสนะครับผม ผงชูรสใส่ลงไป นี่ สุดยอด แล้วก็ใส่รสดี ใส่รสดีนะครับผมนะ ไม่มีโซดาเนาะลืมเอาหรือพี่ลืมซื้อโซดามาว่ะ โอเค เมื่อเราใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะครับผมนะแล้วก็ใช้มือของเรานะครับ มือเปล่าๆของเรานี่แหละครับผมหยุมลงไปเลย คนให้เข้ากันนะครับผมนะ คนให้มันเข้ากันกับไก่นะครับ สุดยอดเลยครับ เมื่อเมื่อทำการคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับผมนะเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก สักห้านาทีนะครับ เราจะทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับทุกคนนะ เสียไปหรอนอนทำอ่ะครับ มีที่ไหนนอนทำอ่ะอาหารนะครับทุกคนดูดิ นี่ เราทำการหมักเข้าไปเลยนะครับผมนะ แค่ได้กลิ่นก็น่าจะอร่อยนะครับโอเคเมื่อเราทำการหมักเสร็จแล้วนะครับผมนะเราก็ต้องรอรอประมาณห้านาทีนะครับ หรือจะนานกว่านี้ก็ได้นะทุกคนนะเพื่อให้ น้ำหมักเราเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ โอเค สุดยอด โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมอันนี้พี่ก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นนะครับเดี๋ยวรอไปดูวิธีการทอดกันเลยนะครับผมนะโอเคครับทุกคนนี้ก็เป็นน้ำมันพืชที่พี่จะใช้นะครับผมนะ แล้วก็ มีเอาไก่ที่เราได้หมักไว้ออกมาจากตู้เย็น นะครับ นี่นะครับผมเป็นไก่ที่พี่ได้หมักหมักไว้จากตู้เย็นนะครับผมนะ โอเคแล้วก็เทน้ำมันพืชลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ มันต้องใช้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันมันทอดนานนะครับทุกคนนะ ปกติเขาใช้กระทะทอดนะครับผมนะแต่พี่ไม่มีกระทะนะครับพี่ต้องใช้ หม้อ นะครับ ใช้น้ำมันลงไปเลยเราหดอยู่แล้ว กะเอานะครับทุกคนนะว่าเราใช้น้ำมันเยอะขนาดไหนนะครับ พอให้มันสุกนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผมนะก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็ เกือบครึ่งขวด <laughs> โอเคเดี๋ยวรอ รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับ ไฟพี่ก็เปิดสุดเลยนะครับไฟระบบไฟเปิดสุดเลยเพราะว่ามันพอมันเดือดปุ๊บมันจะตัดให้เองอัตโนมัตินะครับผมนะ เราก็ต้องรอให้มันเดือด คือแบบว่าตะหลิวไม่มีครับต้องใช้ช้อน ใช้ช้อนอย่างเดียวเลย ตะหลิวไม่ค่อยมีเลยครับ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะครับ คือถ้าใครใจร้อนก็เอาลงไปเลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วพี่จะเอาไก่ลงนะครับผมนะเราไปดูขั้นตอนนั้นกันเลยนะครับโอเคครับทุกคนนะตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับมันไม่เดือดแบบเดือดบุ๊บวับบุ๊บวับนะครับผม มันก็ร้อนแล้วนะครับเราก็จะเอาไก่ลงเลยนะครับผมนะ ไก่ลงไปเลยนะครับเราไก่ลงเราไม่ได้เทหมดถ้วยเลยนะครับเราค่อยๆเอาลงนะครับทุกคนนะ ค่อยๆเอาลงทีละชิ้นนะครับ โอ้โหเวลิกุดเลยครับนี่ครับผม เออ น้ำมันกระเด็นใส่ นี่ แล้วเราค่อยๆเอาลงนะครับทุกคน ปุ้ม <laughs> ค่อยๆเอาลง อืม นี่ครับผมก่อนที่เราจะเอาลงบางชิ้นนะครับผมแล้วก็หมัก นิดนึง นี่ เอาลงให้หมดเลยครับ นี่แล้วก็หมักนิดนึงนะครับทุกคนนะ นี่เราไม่เราไม่เราอย่าเทน้ำหมักลงไปนะครับผมนะไม่ดีนะครับ ห้ามเทน้ำหมักลงไปโดยเด็ดขาดนะครับผมนะ โอเคแล้วก็จัดการ ไก่เกลี่ยให้ แยกกันอยู่นะครับผมให้มันแยกกันอยู่ ทีนี้เราก็ค่อยๆดูมันนะครับนะว่ามัน จะสุกตอนไหนนะครับ นี่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเราเอาไก่ทอดลงไป แล้วก็รอรออย่างเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่มันสุกแล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะครับถามว่าพี่รู้ได้ไงว่าไก่มันพอที่จะเอาขึ้นหม้อนะครับผมนะเราสามารถดูได้ตรงที่กระดูกมันจะยุบลงนะครับผมนะ เนื้อจะยุบลงแล้วก็จะมีกระดูกโผล่ขึ้นมานะครับผมนะ โอเคอันนี้พี่ก็จะเอาใกล้จะพอดีแล้วแหละ นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่ก็จะตักขึ้นบนถ้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ดับไฟแป๊บหนึ่งนี่นะครับผมนะ ก็เป็นอันเสร็จกระบวนการทอดไก่ ไก่เขาเรียกว่าอะไรไก่วะไก่น้ำปลานะครับทุกคนนะ นี่ก็ เหลืองอ่ะทุกคนสวยแบบน่ากินอ่ะครับอืม เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับผมนะ ต้องให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ ดูอย่างชิ้นนี้นะครับผมนะเห็นไหม ปกติอ่ะเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ปกติไก่อะครับ ไก่มันก็จะ มีหนังมีเนื้อหุ้มกระดูกใช่ไหมล่ะทีนี้พอเราทอดปุ๊บมันก็สุกมันก็จะกระดูกหุ้มกระดูกออกจากเนื้อนะครับผมนะ โอเคมันต้องหยิบขึ้นมาทีละชิ้นนะครับผมนะเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ นี่ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยอะ ใครที่อยากลองทำก็ไปลองทำได้นะ สุดๆเลยครับดูดิอ่ะ ดูครับทุกคน ไก่ครับเนื้อไก่ล้วนๆเลยนะครับน่องไก่ไม่ใช่ไก่เด็น่องไก่นะครับทุกคนดูดิบู ยอดเลยครับทั้งหมดแปดชิ้นนะครับทุกคนนะโอเคเราไปกินกันเลยนะผมนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับก็มาถึงขั้นตอนการชิมนะครับผมนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ก็ดูดิ ไก่นะครับผมแล้วก็ข้าวนะครับ ว้าว โอเค เรามาจะมาชิมกันนะครับผมว่ามันจะสุดยอดหรือเปล่านะครับ ก็ เป็นไก่นะครับผมนะ อืม สุดยอด กลมกล่อมคน ยอดเลยครับ ก็สุดอะ ฟินเวอร์ แบบฟินมากเลยครับ ดูดิ อืม ยอด ข้าวร้อนดี <laughs> อืม สุดยอด แบบ มันถ้าถ้ากินเล่นมันจะเค็มไปทุกคนถ้ากินกับข้าวนี่แบบ พอดีเลย เข้ากันได้ดี อืม สุดยอด สุดอะสุดอะวันนี้สุดๆอะสุดต้องสุดสุดแล้วสุดแล้ว อืม ก็กรอบกรอบนอกนุ่มในนะครับ บอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มใน อืม ก็ very good หรือว่าอันนี้อันนี้จำใครมาไม่รู้นะครับผมตบตัวแล้วเงยหน้าขึ้นฟ้าเพื่ออะไรนะครับไม่รู้เหมือนกัน แต่อร่อยจริงอืม และชอบคลิปแบบแนวทำอาหารนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยว วันหลังพี่ทำผัดกะเพราปลาทัลโล่นะครับให้ดูนะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะไปไปกินอาหารที่อร่อยอร่อยก่อนนะครับผมนะ ก็ไปละบ๊ายบาย